นี่มาซ่อมโทรทัศน์SAMSUNGนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อากาศครึมๆแล้วใกล้จะมืดแล้วนะครับอีกไม่นานก็มืดแล้วตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะครับ นี่นะครับรุ่นนะครับรุ่น SAMSUNG นะครับ PS 42B 4302 P2 นะครับนะรุ่นนะครับรุ่น แกะเครื่องข้างในออกมาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆโอ้โหกล้องถ่ายไม่ได้เลยมันไกล มันพื้นที่มันกว้างเนาะ นะครับ <laughs> ต้องถ่ายขยับออกมาไกลเลย โอ้แบบนี้ไม่สะดวกเลย เห็นไหมครับเพื่อนๆโอ้ย บอร์ดจังเยอะแยะเลย ไฟไม่เข้าก็ต้องไปดูภาคจ่ายไฟมันภาคจ่ายไฟมันจะอยู่บอร์ดนี้นี่บอร์ดนี้เนาะนี่เนาะ ครับนะบอร์ดนี้ล่ะ ทีนี้ก็คงจะต้องไปวัดไฟวัดยังไงล่ะเนี่ยฮะ มัน ไม่ <laughs> ได้การเลย มันก็คงจะต้องไปเช็คดูว่าบอร์ดนี้มันจะเสร็จหรือเปล่าเดี๋ยวนี้มันก็ใกล้ค่ำแล้วเนี่ยโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็คงจะต้องรีบก่อน เดี๋ยวงานมันจะไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวต้องถ้ามันเสียก็จะเอาบอร์ดนั้นออกมาวางด้านล่างแล้วก็ ลองวัดดูนะครับตัวนี้นะ <laughs> จะเป็นยังไง สุดยอดแน่ๆเลยนี่บอร์ดจ่ายไฟนะครับไฟไม่เข้าดูบอร์ดนี้ก่อนเลย รู้ได้ไงว่าไฟมันเป็นภาคจ่ายไฟก็นี่ไงมันมีปลั๊กไฟอยู่ตรงนี้แล้วก็ตามสายมาเพิ่มมันมาลงบอร์ดนี้มันก็บอร์ดนี้สิภาคจ่ายไฟ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆทีนี้ผมก็ถอดภาคจ่ายไฟตัวนี้ออกมานะครับเพื่อนๆแล้วเรามาลองดูกันว่า มัน ผมวัดไฟแล้วไม่เจอนะไฟมันไม่ออกจากบอร์ดนี้ครับ ผมก็ มาวัดตรงนี้นะตรงฟิวส์เนี่ยไม่ขาด แล้วมันมาขาดอยู่ตัวนี้ฟิวส์เนี่ย ตัวนี้ขาด แล้วทีนี้ฟิวส์ตัวนี้มันไปไหน ฟิวส์ตัวนี้มันมานี่นะครับ IC ตัวนี้มันทำหน้าที่เป็นไฟ standby นะนี่นะดูดิ เนี่ยฟิวส์ตัวนี้ปุ๊บมานี่มานี่ส่งเข้ามา หม้อแปลง switching ตัวนี้ เว้ย ไปไหนต่อ นู่นเลย IC นะครับ ฉะนั้นแล้วก็คงจะต้องเช็คดูการทำงานของ IC นะว่า IC มัน เสียไหมอย่างไร นะครับต่อไปนั่นเอง พนะ <laughs> เห็นภาพไหม มันมืดเนาะ โอ้มันค่ำแล้ว อ่ะเดี๋ยวผมดูกันว่า IC มันเป็น เสียไหมอย่างไรมันช็อตไหม นะครับหรือว่า มันเป็นเพราะอะไรต่อไปนะครับนะ ไผมาเนาะบ่ายเนาะ โอ้เสร็จแล้วเสร็จแล้ว เบื้องต้นนี่ก็พบแล้วนี่เลย IC นี่เลยนะครับ ตัวนี้ช็อตอยู่นะครับตัวอื่นยังไม่ได้ดูเลยพวกซีเนอร์พวกอะไรต่างๆนี่อะไรยังไม่ได้ดูเลยพวก R อะไรต่างๆยังไม่ได้ดูเลยแต่ตัวนี้ช็อตแล้วเดี๋ยวนี้ช็อตแล้ว ฟิวก็ขาดแล้วนะครับ ก็เลยดำเนินการนี่ถอดออกมาก่อนนะครับเพื่อนๆ ก่อนที่มันจะมองไม่เห็นอะไรแล้ว มันค่ำแล้ว วันนี้ไม่น่าจะเสร็จแล้วทีวีเครื่องนี้ผม เนี่ยครับเบื้องต้นตัวนี้ช็อตแล้ว โอ้ยไม่เห็นเบอร์เลยนะครับ เนี่ยนะ นี่ครับนะ 3BR1065JP โอเคนะครับนะ ตัวนี้ช็อตนะครับ อย่างอื่นเดี๋ยวไปตามหาอีกเดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับนี่เริ่มถ่ายภาพไม่ได้แล้วเริ่มมืดแล้วร้านอื่นก็เริ่มปิดร้านหนีจากผมแล้วเนี่ย มันมืดนะครับวันนี้ อากาศมืดมากครึ้มมากนะ เดี๋ยวดูต่อก่อนนะครับทีนี้ แล้วทีนี้ก็บอร์ดอื่นก็ไม่รู้มันจะเป็นยังไงบ้างนะทีนี้มันต้องแกะดูว่านี่นะนะครับ นี่ด้วย นะครับ สายแพรพวกนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงต่อไปเนี่ยฝุ่นเยอะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับเพื่อน มันจะเป็นยังไงล่ะบัด ซ่อมภาคใจไฟเสร็จอย่างอื่นเสียอีกเยอะแยะไปนะครับนี่ก็อีกแล้ว <laughs> ว่ากันไปนะครับ ระยะเวลาผ่านไปนะครับผมมองอะไรไม่ค่อยเห็นแล้วนะเพื่อนๆเดี๋ยว ลองกันเลยนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยน IC นะครับนะ มีเสียงรีเลย์ดังนะครับมีไฟเขียวๆขึ้นมาตรงนี้ บอร์ดอื่นยังไม่ได้ดูเลยนะครับเนี่ย มืดมากเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวนี้ค่ำแล้วนะครับ ก็คงเดี๋ยวนี้เครื่องเปิดติดแล้วนะครับมีไฟเข้าอะไรเรียบร้อยแล้วแหละก็ดูพวกบอร์ดพวกอะไรพวกนี้นะครับ มันก็มีจุดหลุดหลวมอยู่นะครับตัวนี้ก็คงจะต้องดูแลนะครับ ไม่เห็นโฟกัสเลย โอ้ไม่ได้การนะครับมันมืดเกินไปนะครับวันนี้ ผมเลิกงานค่ำเกินไป นี่แหละนะครับมันมีหลุดมีหลวมอยู่ก็ดูแลนะจุดบัตรกีอะไรต่างๆนะครับ มีหลวมเยอะเลยนะครับก็คงจะต้องบัดกรีอยู่นะครับตัวนี้ กว่าจะได้ลองกว่าจะได้อะไรลองเครื่องไว้นะก็คงจะนานหลายชั่วโมงอยู่นะครับ ก็คง ค่ำคืนนี้ก็คงจะได้ไม่ได้สรุปจบก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับแต่ผมจะซ่อมให้เสร็จเลยวันนี้ ก็คงจะเปิดทิ้งไว้ อาจจะทั้งคืนนะครับ เอามาดำเนินการในส่วนนี้ต่อไป ก็ จะเก็บเครื่องเก็บอะไรเรียบร้อยเลย นะครับคืนนี้ไม่อยากแกะไว้นะ ก็มืดมากนะมันไม่เห็นอะไรแล้วเนี่ย นะครับ <laughs> มันมืดมาก ข้างนอกก็มืดหมดแล้วนะมืดค่ำหมดแล้ว แล้วนะ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ช่างวิทย์ เลิงนกทาก็คงจะต้องจากไปนะครับนะ สำหรับเครื่องนี้นะครับเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะครับเปิดทิ้งไว้ทั้งคืนเลย ก็ผ่านแล้วล่ะนะครับ ก็ผากจ่ายไฟแค่นั้นล่ะ แล้วก็ดูแลในส่วนของจุดบัตรกรีต่างสายแพรก็หมดยางลบไป2ก้อนเลย ก้อนหนึ่งหล่นหายก้อนหนึ่งไม่รู้ไปไหนก็หายทั้ง2ก้อนหมดไปเลย2ก้อนนะครับ อาจารย์วิทย์ เลิงนกทาดำเนินการซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คงจะต้องจากไปนะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ไปก่อนดีกว่านะสวัสดีครับ โอ้เกือบลืมไปนะครับขอบคุณนะครับสำหรับ FC ที่ส่งเพลงที่มีความหมายดีๆมาให้ช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับ แต่ผมเข้าไม่ถึงนะครับเพลงนี้ผมเข้าไม่ถึงเลยครับเพื่อนคนใดเข้าถึงเล่าให้ฟังด้วยนะครับ
यहाँ नहीं ये सुनाना तो फिर कहाँ सुनाना है? इनको ही तो समझ है। मौला है, इसको गमक कहते हैं। मौला इसको गमक कहते हैं। मौला।